ต้มยอดอ้อยไว้บ่ได้ยองยานาง
ยอดอ้อยแม่ไปหายอดอ้อยมาเลยครับ มาปอกเอง แล้วก็เลยจะต้มไว้ บ่มีน้ำยานางว่าซั่นมื้อนี้ นี่ครับมื้อนี้เมนูวันนี้ครับผม แม่ลวกแล้วต้มแล้วครับผม รอมันเย็นครับผมก้อยหอยหอยหยังแม่จั่งซี้หอยนาบ่
มันชื่อ
หอยเชอรี่ครับผมหน่วยน้อย
พอดีกินกล้วยกับปุ๊บ
พอดีกินก้อยกรอบๆแม่ว่าแล้วก็ปิ้งไก่บ้าน ไก่บ้านเหลืองๆเลย รับรองเด็ดครับเมนูนี้ ดูนักมวยเตี๋ยวตาแดงนะครับวันนี้แม่ตามมาดูหน่อยดิ ออกไปเล่นข้างนอกโดนกัดครับผมนี่ เบิ่งหมาไก่ครับผม
เกลือใส่จักหน่อย
ใส่เกลือจักหน่อย
เค็มซะละ
ใส่แต่เกลือจักหน่อยครับผมปลา
น้ำปลาชูรสใส่แล้ว
ปลาผงชูรสแค่นี้ครับผม3อย่าง ไปย่างเลยครับ เตี๋ยวเล่นบอล2ลูกนะครับผม ลูกตาเพิ่นแดงเพิ่นนะ คือกัด กัดโดนใต้ตานักมวยเตี๋ยวโดนตีใต้ตานะครับผมนี่ เฮ้ย เอาลูกนี้ดีกว่าเฮ้ย เอาก่อนเอาของมันก่อนลูกนี้ก่อนพูดเอาลูกไหนอยู่นี่เอาหมดทุกลูกเลยสิ โอ้ เฮ้ย ไหน ไหน จัดใส่ เหล็กปิ้ง สุดยอดครับเมนูนี้ บอกเลยบ่แพ้ปิ้งซี้นแห้งครับผมปิ้งไก่บ้านต้องเป็นไก่บ้านอีหลีครับจั่งแซ่บ
โอ้ย
แล้วก็ต้มไว้ครับผมยามสิแกงง่ายเลยแหละ มันก็หืนคือกันครับผมต้องต้มคือกันยอดอ้อยก็เลย แม่เริ่มแกะหอยแล้ว ก้อยหอยเชอรี่น้อย น้ำไร่น้ำนาครับ หน่วยใหญ่ก็ผ่าครึ่ง ใส่บักกอกประเภทก้อยโอ้
เพิ่นว่าอ้วนตกๆแต่แซ่บแต่เด้มันพลอยตัวน้อย
แม่นมันคือจั่งหอยนาเดี๋ยวเบิ่งทีแรก
มันอยู่ป่าเขาเด้นกบ่ได้กินว่าซั่นบ่ยังนกปากห่างกินเบิด เอาใส่เราไปใส่ตอนป่าเขา
แสดงว่านาเพิ่นยังสมบูรณ์อยู่เดะ
น้ำไหลห้องบ่ปะก่อย
เพิ่นบ่หว่านยาฆ่าหญ้า
บ่มี
คันหว่านยาฆ่าหญ้านี่ดับแนวฮอดคน
มันตายเบิดแล้ว
โอเคครับผม ก้อยหอยเชอรี่ ต้มใหม่ๆ แบบยังกรึบๆอยู่เลย
ไปเอาผักสะระแหน่ในถังมาให้นำหน่อยไป
ดูเตี๋ยวเจ็บตาครับเกือบตาบอดเว้ยโอ้ เวลานั่งเหงาๆเนี่ยซูมดูตาแดงหน่อยเอาตามาดูหน่อยเร็ว ตามาดูหน่อย ตามมาดูหน่อยแดงๆยังขึงเลยนี่น่ะ พริกครับผมอีกฝั่งหนึ่ง ยังแดงๆอยู่เลย รับรองครับไฟอ่อนๆจั่งซี้ไปเรื่อยๆ ยามแลงก็ขี้เถ้าใส่จั่งซี้ครับผม แซ่บมากเมนูนี้ ตำแจ่วสูตรโบราณนี่บ่ต้องใส่ปลาแดกก็แซ่บคือกันครับผมพริกสดๆกระเทียมใส่แต่น้ำปลาผงชูรสจ้ำโอ้สุดยอด ครับพ่อมาแต่ตลาดได้เมนูของโปรดเพิ่นมาเสริมครับผม ได้เทามาครับผม แม่ก็เลยต้องลาบเทานำนี่ครับเตรียมต้มป่นแล้ว คอปลาเข็งแล้วก็อีกระปู ลาบเทานี่ใส่หอยเชอรี่บ่แซ่บผมต้องใส่นี่ครับหอยจูบ สุดยอดเลย ใส่บานกำลังหอมมากครับผม
ตาแดงบ่เลย ตาแดงบ่เลย
บ่เห็น นั่งลงเทน้ำต้มป่นลงไปแล้ว ต้มป่นมันห่อนเทลงตู้ออกนี่เลย ที่ทำให้เทาสุก เน้นมาสุกก็เอาคนขึ้นมาครับเทไหม มีเครื่องครับเฮ็ดยากครับเมนูนี้บอกเลย ก้อยหอยเชอรี่
ไม่มันสกปรก
มีผลไม้ครับถ้านวลหนาๆนี่สุดยอดครับเนื่องจากมันบ่ใสครับมันขุ่นจั่งซี้มันหนามากเลย หวานมากที่บ่เบิด นะครับตำป่นแล้วเอาลงไปครับผม ป่นปูใส่ปลาข่อปลาเข็ง เครื่องมาเทแม่ที่นี่
ที่มันบ่เอาเลยว่าเททิ้งได้บัดนี้ มันมาตัวใส่ขยะปั๊บกัน
ใส่เครื่องเข้าไปครับผม ถ้าบ่แซ่บเข้มข้นเราก็เพิ่มรสตามใจชอบที่นี่ ชูรสมาครับผมที่นี่
ของหนังของมัน
น้ำปลาหอมๆ ลูกใส่บักนาวไว้พอรสนี่แม่
บ่
ดีดอก
บ่
บ่มักส้ม
ยังสวยต้องดีเอา
ยามกินยังบีบเอาเพราะว่า เป็นได้เท่ามันแต่ทางภูเลยครับนี่ทางภูน้ำสะอาดบ่พ่อ
เขาบ่ใส่ยาจ้ะ
บ่ใส่ยาสารพิษครับผม
ตำบลนาท่านแห่งใช้ใส่ปรับกัน500
จั่งซั้นล่ะครับมันจั่งน้ำสะอาดไปใส่ยาเคมีนี่เขาเจ้า ปรับกันเลย500 บาทเลย ถ้าอยากให้ดีอย่าเอามาขายครับผม บ่มีก็มีแต่ใส่
เท่าดีจะเอาน้ำขาวๆให้
แม่นเทาดีสีขาวขาวเพราะว่า
น้ำมันออกเครื่องพ่นน้ำมัน
เผ็ดอยู่บ่
มักอยู่ ใส่ตะไคร้ครับผมตะไคร้ทางพู้นครับ แล้วก็หอม สะระแหน่หอมเปรย์แล้วก็ หอมป้อม มะกอกมาครับบีบใส่บัดทีนี้
กอกสองร้อยไปเถอะ
เดี๋ยวแซ่บ
มันจั่งแซ่บ
ส้มๆแซ่บครับผมส้มมะกอก
แซ่บ แซ่บ
รสมา เชอรี่หน่อยตาบ่ออกเลยบ่แม่
บ่
แค่นี้บ่
เอาไปปลุกปลาแดกลูกมาเอาใส่ปลุก
ใส่ปลาแดกคือบ่ โอ้มีอนาคอนด้า2ตัวด้วย นะครับเดี๋ยวปลาแดกสุดท้ายก็จบ
จบเลย
แล้ว ก้อยหอย ใส่บักกอกหอยเชอรี่ครับผม แซ่บมากแน่นอนครับนี่ น้ำนัวประกอบออกไปถือบักหอยสุดยอดหอมเข้ากันสุดๆมาครับผม ผักออกแบบนี้เลยล้างน้ำสะอาดเลย จกกินเลยเพราะว่าแป้งถั่ว แข้งสดๆใหม่ๆกรอบๆเลยครับนี่ครับ กัดใส่ ก้อยหอยนี่สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวตักลาบเทากันครับผม ครับผมพอโพดพอสดก่อนเลยกรุบๆไก่บ้านครับผม เอาไว้นี่ได้ป่ะ จะถึงกัน อ๋อ ผักกับนี่เลย คาน้ำไปเลย เอาเทจากหันนี่หนีบไปเลย แข็งครับผม สูตรกรอบอยู่บักนาวครับผม แต่ผมลองชิมรสชาติธรรมดาก่อน เกลือคืนหอยใหญ่ขาดตะไคร้ทั่วดิน รับรองสุดยอด แซ่บมากเลยครับผม กินไปปรุงไปครับผม ไก่บ้าน ปิ้งทาเกลือซื่อนี่สุดยอดครับผม มันครับ ไก่บ้านฤดูนี่ไหม ถ้าอกมันสิติดอัน ติดกับปีกครับนี่ น่ากินอีกแบบ ถ้าน่องมันสิติดกับตีน ว้าวไก่ดำตัวนี้ น่ากินอดใจบ่อยู่ ขอกัดเลยแล้วกันครับผม ฮ้อน จั่งใดครับผมโอ้มันมากเลย เอาครับ กัดเลย แซ่บมากนี่ข้าวเหนียวนี่ตัวยาวครับผม ก้อยหอยเชอรี่กับที่นึง
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บบ่
แซ่บ
มาจังไดเก็บบ่แซ่บ มันสิเศร้าดอก บ่ได้กินแซ่บดอก มันเศร้าออกมา อันนี้แม่ไปป้อนปิ้งไก่อยู่ลูก ตาลูก ตาลูกนี่ ต้องมาเฮ็ดลูกมาขาดหัวลูกแท้เฮ็ดตายเนาะ
ครับ
ตายผมบ่
ก้อยหอยครับให้ปลาแข้ง
มันตายผม
บอกเลยสุดยอด
โอ้ยมันตายผม ไปกับมันเหรอ
นี่สูตรแม่มันใส่ตะไคร่น้ำ
มันใส่
ที่เด็ดก็จะขาดบักกอก
มันทำมาขาดหัวลูกกูแท้ มันตายบ่ เอาลูก
แกงไหม
ตายบ่
ลองน่องครับเช่น แตกมาก ไก่บ้านนะสุดยอดไปเลย
มาไม่ป้อนลูกมาป้อนเขา
ข้าวเหนียวห่อนตามเลยครับ เป็นไก่ สุดยอด นั่นแม่ เดี๋ยวคืนตรงหลายครับนี่แซ่บ เอาเดี๋ยวคืนเบิดตัวนี้เลย แต่เขาก็สุดยอดกินหอมปู
ป้อนบักลากัน นั่นนั่น
นะครับแตงเหี่ยวยานหักได้กับบดหัก หวานด้วย งอเชียว
โอ้ย
ก้อยหอย
มันกินเขา มาต้องกินแบบ ว่า
ลองผักกาดถอยขึ้น
งานมาเกี่ยวขั้นคนอีกแล้วบ่ มานอนหออีกแล้วบ่
ปรุงให้ปรุงมันเลยหนักแบบนั้น
แซ่บมาก
แต่ผมครับถ้าจับก้อยหอย
ไปหอยแซ่บเลยบ่
หินครับ แซ่บเนาะ
แซ่บขนาด มาอีกไปได้ป้าเดี๋ยว เอาใส่
เป็นไงนกปลาข้างมากอย่างไร
โอ้ยในหนังมันสิเห็นเนาะ ในปลาของ มันแดงนกปลาคางมาได้สิ
ตรงนี้
นะ
ตายเลยอ่ะ
อืม
มาเขามาหากินบ่เป็นจ้ะไปมันแต่น้ำล้นมันแกง
ครับ
เป็นนกเจ้าน่ะมายำ นกปลาคังน้ำเค็มน้ำปลาน้ำอุ่น น้ำปลาหนาหกหากินบ่เป็นเลย
อืม เอาเข้มข้น เดี๋ยวสมัคร
มันเห็นมันเข้มพอเลย
ลงมาเร็ว ลงมาเร็วเลย
แก้มมักกันนะ แก้มมันเป็นแบบ แก้มมันแบบ กินกันเขาด้วย
ก้อยหอยแซ่บป่ะ
คนชอบเนาะ ชอบอะไรก็กินนั้นนะ
มันถือหัวบอยเนาะ
น้อยน้อย
ต้องเอาไป ไป เกาหลี มาละ มาลงลงเลย พริกแซ่บมัน เริ่มนอนแล้ว
โอ้โหล่ะ
แซ่บ นอกจาก ในบ้านกินนึงเลย
เดี๋ยวไม่สดๆกรอบเป็นหยังโดดหล่น มันจะกินให้อีกหมดแต่ห้ามซื้อมาเลย มาสดๆนะ
โทรมา
มาก
เดี๋ยวเขียวทั้งหลายยำบ่ เนี่ยเอา
เป็นอย่างนั้นก็รออื่นบ่
หอมดีเด้ แต่บ่ได้กินเดี๋ยวคนฟักเอา บ่ได้สั่งบ่ ฟักเป็นหมากกล้วย
ลาบหอยแบบ ลาบหอย ลาบหอยปังนี่แหละเป็นหอย
หอยยังก็แซ่บ
มันคือบ่ทอดหอย
หอยปังบ่แซ่บก็หอยเชอรี่
เพิ่นบ่ล้างเพิ่นบ่ล้าง
หอยปังมันหนัก
ของบ้านมัน สวยๆ แท้ บ่ลอยอยู่แม่น
บ่ลอยก็เป็นบัวจมเนาะ
อาจจะเป็นบัวสมก็ได้ เพราะว่ายังว่าน
บ่ลอย
มันหาไม่ถูกเลย
ครับ แล้ว แซ่บมากครับมื้อนี้